นี่ไงพี่โล้นรถหรู พี่โล้นบอกว่าผมจะไม่จะไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิม นะ ออกมาแช่งอีกแล้ว ว่าจะไม่มีรถหรูครับจะไม่มีบ้านอยู่พี่โล้น ผมมีบ้านสองหลังนะสามหลังด้วยซ้ำ พี่โล้นนะยังอยู่บ้านเช่าอยู่เลยโคตรกระจอกเลย อายุแม่งห้าสิบฝ่าไม่มีอนาคตเลยกูนี่แค่สี่สิบ นะมีอนาคตมากกว่ามึงอีกโล้นเลย นะครับ นะจะพูดอะไรดูตัวเองด้วยนะ พี่โล้น นี่กำลังกำลังก็จะนี่ก็กำลังจะไปดีลงานกับลูกค้า พี่โล้น พี่โล้นห้าสิบฝ่าแล้วพี่โล้นมีอะไรบ้าง ฮะไอ้โล้น ฮะอย่าเรียกมันพี่เลยเรียกมาไอ้โล้น คนอย่างนี้ไม่น่านับถือหรอก จริงป่ะ มึงอายุห้าสิบฝ่าแล้วมึงมีอะไรบ้างบ้านยังอยู่บ้านเช่า ค่าน้ำค่าไฟไม่ไม่ยอมจ่ายค่ะมาตัดหม้อไฟ อะมึงมีอะไรบ้าง กูนี่อายุสี่สิบสามเก้า นะกูมีบ้านทั้งสามหลัง เข้าใจปะ เออมีอนาคตที่ดีกว่ามึง มีการงานที่ดีกว่ามึง เข้าใจปะเออ มีครอบครัวที่อบอุ่น ไม่ใช่มึง วันๆจ้องตีหม้อตีหม้อตีหม้อ เข้าใจปะเออ เมื่อไหร่จะเลิกตีหม้อกูถามมึงแค่นี้แหละ ว่าเมื่อไหร่จะเลิกตีหม้อ มึงมีอนาคตอะไรให้ลูกบ้างมึงเคยสร้างอะไรให้ลูกบ้าง กูนี่สร้างบ้านนะ ไม่ได้อวดรวยหรอก นะครับแต่ออกมาออกมาบูลลี่คนอื่นเขาดูหนังหน้าตัวเองด้วย นะไอ้ล้นพักเก๊ นะครับ มึงพูดอะไรมึงดูหนังหน้ามึงเองด้วย <coughs> นะ เนี่ยผมสร้างมาตั้งแต่ผมอายุยี่สิบห้ายี่สิบหกเนี่ยผมเริ่มสร้างมาเนี่ยตั้งแต่ผมมีครอบครัวเนี่ยผมก็เริ่มเก็บเริ่มสร้างกัน กับกับภรรยาผมเนี่ยครอบครัวผมเนี่ย นะ มึงอะนะครับสร้างแต่เมียสร้างแต่นี่สร้างแต่สิน เคยสร้างคุณงามความดีเลยไหม ไปหลอกลวงวัดนู้นหลอกลวงวัดนี้อ่ะเป็นว่าสิ่งที่ผมพูดเป็นเพียงแค่นิทานนะเป็นเพียงแค่นิทาน เออเป็นเพียงแค่นิทานนะครับ นะครับเป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับ <coughs> ชีวิตมึงมีอะไรดีบ้างกูถามหน่อยดิแม่งเป็นธนวยแม่งดู อายุป่านี้แล้วไม่มีอะไรเป็นชีวิตอันเลย ไม่มีอะไรดีสักอย่างเลย มีอะไรดีบ้างกูถามแค่นี้พอมึงมีอะไรดีบ้าง มึงมีอะไรเหนือกว่ากูบ้างกูถามหน่อยดิ ฮะ ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดไอ้เหี้ยดูดิ นะครับ กูไม่ได้เก่งเรื่องกฎหมายหรอกแต่เรื่องทำกินเรื่องธุรกิจมาสินะครับ ผมไม่ได้อวดหรอกครับพี่ครับ ผมไม่ได้อวดหรอกแต่เรื่องการทำมาหากินเรื่องธุรกิจนี่มาสิ กูไม่ได้เก่งเรื่องกฎหมายกูไม่มีความรู้เรื่องกฎหมาย แต่เรื่องทำมาหากินเรื่องมาดิเรื่องการตลาดการตลาดกูนี่ไม่ธรรมดาหรอกบ่อยให้ นะครับ เออ มึงถึงอยู่ได้แค่นั้นอาชีพมึงถึงอยู่ได้แค่นั้น นะครับ เมียยังรับจ้างรายวันอยู่เลย นะครับ เมียยังรับจ้างรายวันอยู่เลยชีวิตเมียดีบ้างนี่แม่งวันๆก็ ทำคอนเทนต์เอาพระไปหลอกเอาพระปลอมไปหลอกขายคนนู้นพระปลอมหลอกขายคนนี้นิทานนะครับนิทานเรื่องสมมุตินะเรื่องสมมุติครับมันเป็นเพียงแค่นิทานครับมันเป็นแค่เรื่องสมมุติ นะครับตัวละครตัวสาวไปเพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟังนะครับ อืม นะครับ ฉะนั้นนะครับ ฝากให้คิดพิจารณาด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับฝากพี่โลนด้วยนะครับชีวิตถ้าไม่มีดีอย่ามาบูลลี่คนอื่นเขา นะครับ อย่ามาบูลลี่คนอื่นเขาแล้ววันๆเนี่ยทำคอนเทนต์หลอกขายพระคนนู้นคนนี้เขาจับไต่ได้หมดแล้วพอตอเขาจับไต่มึงไม่ได้มึงได้หมดแล้ว ไม่มีไปไม่มีใครขับไปหลงคารมมึงแล้วโลนเอ้ย ใช่ปะ เออกูเป็นคนทำมาหากินถึงกูจะทำคลิปเยอะคลิปรัวมันก็เป็นรายได้เสริมของกู ใช่ปะที่เอามาให้ให้ เลี้ยงเลี้ยงตัวกูเอง ไม่เดือดร้อนใครไม่ได้ไป ขอทานหลังบ้านเหมือนเหมือนที่พวกมึงทำกัน เข้าใจปะพวกมึงแต่ละคนเนี่ยไอ้ปลากงไอ้ปลากดเนี่ยอายุป่านี้แม่งมีอะไรบ้างกูถามหน่อยดิ มีบ้านเป็นของตัวเองไหมแต่ละคนแต่ละคนไอ้ปรากฏก็อยู่ห้องเช่ากระจอกกระจอก มีอะไรบ้างกูถามหน่อยดิเนี่ยมีอะไรบ้าง นะครับผมถามว่ามีอะไรบ้าง ชีวิตมีอะไรบ้างกูถามหน่อย นะ โธ่นะครับมาปากดีมาบูลลี่คนอื่นพวกมึงยังอยู่ห้องเช่ากันอยู่เลยอยู่บ้านเช่าอยู่เลย แต่ตัวแต่ตัวครับอายุแม่งห้าสิบกว่าละอ่าอนาคตไม่เห็นเลยไม่มองมองไม่เห็นอนาคตพวกมึงเลย แต่ตัวตัวผมนะครับนะผมเป็นคนทำมาหากิน ผมเป็นคนทำอะไรผมทำจริงจัง นะครับผมไม่ทำเล่นๆนะครับผมลุย ถึงแม้มันจะเหนื่อย นะครับผมกับน้องบูมนิสัยคล้ายกันนะครับนะผมกับน้องบูมเนี่ย นิสัยจะคล้ายๆกันแต่ทำมาหากินช่วยจะเลี้ยงครอบครัวสร้างครอบครัว นะครับก็ไม่ได้บอกว่ารวยนะแต่ก็สร้างด้วยตัวเองอะ สร้างด้วยน้ำมือของตัวเองอะก็ไม่ได้บอกว่ารวยนะ นะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ไม่เคยไป ไม่เคยไปเขาเรียกอะไรอะ ไม่เคยไปขอทานหลังบ้านไม่เคยไปทำอะไรที่มันไม่ดี นะครับประสบการณ์เรามีเราเอาประสบการณ์เราเนี่ย นะ มาสอนตัวเราเอง นะครับมาทำกินตัวเราเอง มาพัฒนาตัวเราเองอะไรที่ทำอะไรที่มันผิดก็อย่าไปทำอีกแค่นั้นเองครับถูกต้องไหมครับพี่ นะครับ คนอย่างพวกมึงอ่ะนะครับชอบอะไรที่มันได้มาง่ายๆชอบไปหลอกลวงขายพระเกพระปลอมอย่างเงี้ยชอบอะไรที่ได้มาง่ายเนี่ย อะไรที่ได้มายากๆเนี่ยไม่มี นะครับ ลูกก็ปล่อยให้ไปอยู่วัด นะครับตายให้ปล่อยไปอยู่กับเมียหลวงนะครับส่วนเมียน้อยเมียน้อยก็ทำงานรายวันอยู่ที่ร้านการเกษตรอยู่ที่เมืองสกลระบือ นะครับในนิทานเรื่องนี้นะครับนิทานนะครับนิทานนะครับ ย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทานนะครับ เออ นะครับ ปล่อยให้ลูกมาอยู่กับเมียหลวงมาอยู่วัดเนี่ยบางทีก็อยู่วัดบ้างนะครับเกาะข้าววัดกินบ้าง นะครับทำไมไม่ดูแลลูกให้มันดีๆเวลาเอาเนี่ยไม่คิดไอ้ที่ผาย นะครับ เวลาที่จะปฏิสัมพันธ์เนี่ยไม่คิดนะครับ แต่เวลาออกมาแล้วก็ต้องเดือดร้อนครอบครัวเมียตัวเองแม่งก็ใช้ชีวิตเร่ร่อน มีอย่างเดียวครับที่ติดตัวคืออ้างว่าเป็นทนาย มีความรู้นะที่เป็นหน้าเป็นตาให้มันก็คือทนาย ลองถ้ามึงไม่เป็นทนายก็หมาตัวหนึ่งอ่ะเชื่อผมดิทุกท่าน หมาตัวหนึ่งเลยครับ อันนี้หมาตัวเลยถ้าไม่เป็นทนายก็หมาตัวหนึ่งเลยนะครับแต่ทุกวันนี้ที่ไปไหนมาไหนที่มีมีคนเชิดหน้าชูตาก็ เอาคำว่าทนายมาแอบอ้างนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับไอ้นี่ครับ เป็นเป็นทนายใครก็แพ้หมดทำคดีอะไรก็แพ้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 ไปหมด นะครับเออแพ้ทุกอย่าง <coughs> ไม่เคยทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันครับชีวิตของนี่ไม่เคยทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันวันๆนะครับไม่มีโล ไม่เป็นโลเป็นภัยครับพี่ครับผมดูแล้วนะครับไร้สาระไม่มีอนาคตนะครับแม่ห้าสิบฝ่าแม่งไม่มีเหี้ยเลย นะครับมีแต่หำนะครับ ห้าสิบฝ่าแล้วไม่มีอะไรเลย นะคนอย่างผมนะครับพี่ครับมีครอบครัวก็คือจบ จบที่ครอบครัว ครับอ่า จบที่ครอบครัวนะครับ นะไม่มีบ้านเล็กไม่มีบ้านน้อยไม่มีการซื้อกิน นะครับไม่ใช่โลนะครับวันๆแม่งหาแต่ตีหม้ออย่างเดียว ผมมีครอบครัวนะผมมีครอบครัวผมก็จบที่เมียผมอะนะครับ จบที่ครอบครัวไม่ได้ไปซื้อกินไม่ได้ไปอะไรกิน นะครับผมเป็นคนรักครอบครัว นะอันนี้บอกตรงๆเลยว่าเป็นคนรักครอบครัว ครอบครัวต้องอิ่มก่อน ไอ้นี่ครับได้เงินมานะครับมันต้องอิ่มก่อน ผมเนี่ยให้ลูกให้เมียกินก่อนแล้วผมกินที่หลัง นะครับจำไว้คนนะครับเป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับ มันต้องรู้จักเสียสละไม่ใช่แบบ นะไม่ใช่แบบ มาแบบว่า คือได้เงินมาก็เอาไปกินเอาไปเลี้ยงสังสรรค์ไม่เอา ไม่เอาครับครอบครัวต้องมาก่อน นะก็ฝากไว้มึงคิดด้วยสัตว์ห้าสิบฝาทแล้วไม่มีอะไรไม่มีอนาคตเลย บ้านยังเช่านะครับ เอาวัดเอาวามาหากินนะครับ โอเคนะครับย้ำนะครับมีเพียงแค่นิทานนะนิทานนะครับเรื่องสมมตินะ ไม่มีอยู่จริงนะครับตัวละครตัวสายไปเพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟังนะครับ เอฟ ซี ครับนะ